เมื่อแพคซาอนได้รับสายปริศนาจากชายลึกลับ ที่โทรเข้ามาบอกว่าเขาได้ลักพาตัวฮงฮีจูภรรยาของแพคซาอนและข่มขู่จะฆ่าเธอ การรับสายปริศนานี้ทำให้ชีวิตคู่ของพวกเขาเปลี่ยนไปจากเดิม อันยอง วันนี้AJUMMAจะมาแนะนำซีรีส์ใหม่ที่กำลังสตรีมในเวลานี้กับซีรีส์ When the Phone Rings เมื่อเสียงโทรศัพท์ดัง ซีรีส์แนวโรแมนติกระทึกขวัญ แค่ชื่อเรื่องก็น่าดูแล้วใช่ไหมคะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแจ้งเตือน คอมเมนต์พูดคุย เพื่อเป็นกำลังใจให้AJUMMAด้วยนะคะ When the Phone Rings บอกเล่าเรื่องราวของแพคซาอนโฆษกประธานาธิบดีที่อายุน้อยที่สุด และฮงฮีจู ล่ามภาษามือที่ป่วยเป็นโรคไม่พูด ทั้งคู่แต่งงานกันด้วยเหตุผลทางการเมือง ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่แต่งงานกัน เขาทั้งคู่ไม่ค่อยได้พูดคุยและกินข้าวร่วมโต๊ะกัน จนกระทั่งวันหนึ่งแพ็กซาอนได้รับสายปริศนาจากชายลึกลับ ว่าเขาได้ลักพาตัวฮงฮีจู ภรรยาของแพ็กซาอนและข่มขู่จะฆ่าเธอ และเหตุการณ์นี้ทำให้ชีวิตคู่ของพวกเขาเปลี่ยนไปจากเดิม When the Phone Rings นำแสดงโดย ยูยอนซอก รับบทเป็นแพ็กซาอนโฆษกประธานาธิบดีที่อายุน้อยที่สุด เขาเคยเป็นนักข่าว เป็นผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์ และเป็นนักเจรจาต่อรองตัวประกัน โดยภาพลักษณ์ที่ดูดีไม่มีเรื่องอื้อฉาวใดๆ แถมเขายังเป็นลูกชายนักการเมือง ที่กำลังจะลงตำแหน่งรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดี จึงทำให้เขาต้องระวังตัวมากยิ่งขึ้น เขาแต่งงานกับฮงฮีจูด้วยเหตุผลทางการเมือง และเขายังไม่เคยเปิดเผยข้อมูลของภรรยาเขาให้ใครรับรู้ จะรู้กันเพียงครอบครัวของทั้งสองฝ่าย แชยูบิน รับบทเป็นฮงฮีจู ล่ามภาษามือในศาลและประจำสถานีโทรทัศน์ เธอป่วยเป็นโรคไม่พูด เพราะเหตุการณ์ฝังใจในอดีต เธอเป็นลูกสาวเจ้าของหนังสือพิมพ์ผู้ทรงอิทธิพล เธอแต่งงานกับแพ็กซาอนตามคำสั่งของครอบครัวเธอ เพราะการแต่งงานที่เป็นเหตุผลทางการเมือง จึงทำให้เธอคิดว่าแพ็กซาอนเกลียดเธอ ฮอนัมจู รับบทเป็นจีซังอู จิตแพทย์หนุ่มผู้อ่อนโยน เขาเป็นรุ่นพี่ชมรมภาษามือที่มหาวิทยาลัยฮงฮีจูเรียน และเขายังเป็นยูทูบเบอร์ที่ทำช่องเกี่ยวกับคดีต่างๆ จึงทำให้เขาเข้าไปเกี่ยวพันกับเหตุการณ์ลึกลับ จางยูริ รับบทเป็นนายูริ ผู้ประกาศข่าวแสนสวย บุคลิกน่ารักสดใส เธอชื่นชอบในตัวแพ็กซาอน When the Phone Rings เมื่อเสียงโทรศัพท์ดัง สามารถรับชมซับไทยถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Netflix จำนวน 12 ตอน
남편이요. 내가 죽었으면 좋겠나 봐요.
죽었나? 시체가 나오거든. 그때 연락해.
ขอให้สนุกกับการรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ